นี่คือเขาทำอะไรของเขาเนี่ย killer เหงาเหรอ killer เหงาเหรอ
ใช่เฮ้ยอย่าไปบ่นเขาที่ Aoffy ก็ท
พับไม้ไปดิ
ำมาแล้วตัวอะไรตัวอะไร
ลิน
เอาลินเหรอโอเคโอเคสวัสดีครับแมนการิน
ครับ
อ้าวแมนกาลิน
เฮ้ย คุณคุณนะเนี่ย
ดากอนอยู่ไหนดากอน
คนชื่อเบนซ์คุณคุณนี่แหละ
เอ้ย คุณตรงไหนไม่คุ้นหรอกพี่เป็นหมอว่ะ
เออแล้วเรื่องแฟนนี่ยังไงนะเรื่องแฟนนี่ยังไง
เรื่องแฟนไหนเรื่องแฟนไหน
เอ้ย ที่พี่บอกว่าอะไรอะไรเตะเตะอะไรอะ
อ๋อพี่ชื่อไปแล้ว
<laughs>
พี่ชื่อจนพี่มานั่งเล่นเกมแล้วเนี่ย
เออ
ทำไงดีวะ
เออ
ไอ้ใครจุกอ่ะ Aoffy จุกเหรอ
เอาเรื่อง
เปล่า
แล้วใครจุกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ยผมไปเล่นกับ Aoffy มานานเลยนะ
ใครเอ่ย
เอาจำผมไม่ได้เหรอครับ
ใครครับ
ผมมาเล่นกับคุณตอนนั้นเออเมื่อประมาณ
2ปีที่แล้ว
ต้นเดือนอะต้นเดือน
โอ้ยจำไม่ได้หรอก Aoffy ความจำปะทอง
ที่จะปลายเดือน <laughs> ความจำเลยนะฮะ
ความจำปะทอง
ปลาทองด้วย ขอเล่นสักสองตาจะเล่นต่อ
ขนาดมันยังจำไม่ค่อยได้เลยใครวะ
เฮ้ยจะหิวไม่หิววะ
เฮ้ยพี่เป็นใจเย็นใจเย็น
เขาไม่ไว้ใจคุณหมอไง
เฮ้ยใจเย็น
โมโหวะ เฮ้ย อุตส่าห์เป็นหมอ
เออเขาไม่ไว้ใจคุณหมออย่างเบนซ์อะ
ลง
Aoffy ไหน Aoffy ไหนอะ
พี่ พี่ Aoffy ชื่อ
ไม่บอก
stream ชื่อว่าอะไร
Aoffy มีแต่ช่องอะตอนนี้ชื่อ Aoffy TV อะ
อ๋ออย่าเพิ่งนะ stream stream
เขาถามชื่อใน stream เนี่ยมันโดนดึงอีกแล้วอ่ะ
ชื่อ
เออ Aoffy มีแต่ช่อง ถามที่ stream
ชื่อนี่ไงฉันดีไม่พอ
เออผมถามชื่อ stream เอออะอะไรวะอะไร Aoffy TV
ก็เข้าใจว่าเออ stream เกมอะไรอย่างงี้
อ่าพี่ stream ในไหนพี่ stream ใน Facebook ใช่ไหม
เฟซตอนนี้ไม่ได้ stream ในเฟซ นี่
แต่ตอนนี้เป็น stream ใน YouTube
อ่ายังไม่ได้ stream ใน YouTube ด้วยมีแต่คลิป
เอา อ๋อไม่ได้คลิป
เออ
เออเว้ยแล้วพี่บอก stream
มีแต่คลิปมีแต่อัดคลิปลง
อ๋อ
เจอโซเทียมเลยนะเนี่ย
ก็มาดิ
ถอนธรรมดาไปสองอันละ
ทำไมกูอยู่แต้มอ่ะทำไมวะกูอยู่แต้มอ่ะ
สองอัน
มันเต้นเล่นไม้บ้านเล็กไปแล้วอะ ไปไหนก็ไม่รู้ฆ่าเพื่อนไงไม่รู้เพื่อนไปไหนไม่รู้วะ
เอาแล้วเพื่อนไปไหนอะพี่
ไม่รู้เพื่อนวิ่งไปไหนไม่รู้
เพื่อนไม่ครบ
เจอละเจอละ
เพื่อนไม่ครบ
เล่นอยู่เล่นอยู่ ก็มาดิวะ ไม่เล่นใครใครเว้ยมาดิวะ
เออก็มา <laughs> มาแล้วนักเลงเข้ามาแล้ว
เออโอ้ยมีตีไฟฉายตกด้วยอะ
เอ้ยคุณหมอว่าทำไมตรงนี้เนี่ยเขาปั่นไฟอยู่
คุณหมอไอ้แก้ว <laughs> ไปแล้วผมไม่เล่นแล้วไอ้คุณหมอเนี่ย
เออพี่เป็นคุณหมอว่ะไม่
<laughs> ไม่อยู่แล้ว
ต้องมาช่วย
หมอดำหมอด
ไม่ต้องมาช่วยปั่นให้เสร็จ ปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ
หมอโทรเกม
เฮ้ยพี่ไม่มีคำว่าโตเกมว่ะ
เอ้ยเอาอะเออดูดิหมอหายไปประมาณ2-3
เดี๋ยวพี่เปียกอ่ะ
วันมาดูให้หมอวันนั้นวันนี้มันจะดีกว่าวันนั้นป่ะ
นายพี่ติวสอบไง
อ๋อ
ไม่ต้องมาเอาพี่ไม่ต้องมาเอาพี่ไปปั่นเอาพี่ไปปั่นก่อนเอาพี่อย่าดึงนะอย่าดึง
ำ มีคนปั่นแล้วอะ
เออปั่นเลยปั่นเลยไปปั่นให้เสร็จเดี๋ยวเบนออกเองโอ้โห
เอา feel ปั่นแบบดึงลงหรือว่าให้ไปปั่นเครื่อง
ไปปั่นเครื่อง
อะไรเปิดตู้
เออ
ไปปั่นเครื่องเลยไปปั่นเครื่องเลยไม่ต้องกลัวหรอกเขามาเฝ้าอยู่แล้วแหละ
อืม
อ๋อว่าเขาน่าจะมีโนวันนะ สอนโทเทมไปละสามอัน
ปั่นปั่นเลยปั่นเลยปั่นยาวๆก็มาดิวะ เคยกลัวที่ไหน แตกดากอนแตกละคนหนึ่ง หาไฟฉายก่อน <laughs> ไฟฉายตกหาไฟฉายก่อน มาดิวะ Aoffy ปั่นอยู่ปะ
แอบอยู่
แอบอีกแล้ว
แอบตู้ <laughs>
เฮ้ยไดฮาร์ดไม่ติด
เอา
ไดฮาร์ดไม่ติดไดฮาร์ดไม่ติด ตกอีกอะ
อะไรขยมขยมเนี่ยเลย
ปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ
หิวก่อน
ปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ เขากลับไปแล้ว ตัวหมู โดนดิ
ออฟต้องช่วยเบนแล้วออฟวิ่งมาทางเนี้ย
ใช่ ไม่เป็นไรเบนเป็นหมอไล่เพื่อนอยู่เบนเป็นหมอ มาเดี๋ยวเบนหิ้วให้ก่อน
เขามา
อย่างก่อน ไม่มีไม้อ่ะเพื่อนเล่นไม้ไปหมดแล้วเอ้าอย่างก่อน เล่นอยู่เล่นอยู่
ออฟไปปั่นก่อนยังเจ็บอยู่เลย
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่ เออ แตก
โอ้ย
แตกไปเกิน
หลุมอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยแรงจะตกว่ะ ไม่เล่นละหลุดเพลง เล่นอย่างอื่น
อยากให้ล้มหมอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จัดการอะไรอาร์ตให้ นะแล้วกูไปเราต่อไปนะ เดี๋ยว ไปเจอเจอ
เฮ้ย Aoffy เครื่องเดียวทำไม Aoffy ปั่นไม่เสร็จอ่ะ
ฮิวเพื่อนอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อืม ไล่เพื่อนอยู่
เหรอ ไปปั่นเครื่องเดิม
ใช่
หลุมมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเบนเห็นหลุมบ้างไหม
ไม่เห็นเลย ไปปั่นเถอะ
เขากลับมาเนี่ย
กลับที่ไหนเอ้ยกลับไปวะ
เนี่ยเขากลับมา
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว ป้าเล็กเล่นไม้ไปแล้ว
อ่ะก็แพ้แบบไอเทศฮาร์ดคอร์
โดนเรียบร้อยแต่สี่ ตาดำมันเนียนไม่ได้
เขาเฟดหลอกเว้ย
ใช่ใช่
มาแล้วกูตอนนี้ เฮ้ย เห็นหรือเปล่า เจอเหรอ
เพื่อนลงมาช่วยเหรอเนี่ย
ใช่
เห็นปะ อุ้ย แล้ว
หลอกเฟดด้วยคนเนี้ย เฟดแรก ก็น่าสงสารนะคนเนี้ย มันเอาโมลีมาเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
รอแทงหลังมันรอแทงหลัง มันไม่รู้ซะแล้วว่า Aoffy ไม่มีแทงหลัง
โอ้ยโหพี่เราดีแล้วกัน
นี่คือเขาทำอะไรของเขาเนี่ย killer เหงาเหรอ killer เหงาเหรอ
ใช่เฮ้ยอย่าไปบ่นเขาที่ Aoffy ก็ทำ
killer เหงาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ให้กู
killer เหงาเหรอ
โอจานโอจาน
เอ้ยดิ killer เขาเหงาเหรอเบนดูเขาทำดิเขาเหงาเหรอ
ใช่
โอจานโอจาน
ดูดิ
<laughs>
เขาเหงาเหรอ
ไม่รู้ไม่จริง
ไม่อุ้มเนี่ย killer เหงาเหรอ
กันอีกครั้ง ฉันฟัง
วาย
แรงตกเพราะเบนซ์นี่แหละ
เกี่ยวอะไรกับเบนยังไม่ได้ตกเลยดูดิ ก็เหลือแค่เครื่องเดียว Aoffy ไม่ยอมปั่น ตอนแรกเบนจุกไป